พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เรียนรู้ทักษะใหม่ฝึกสมอง และรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจ การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะในด้านการทำงานการเรียน หรือการใช้ชีวิตประจำวัน คนที่มีนิสัยพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มักจะมีความสามารถในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง มีทักษะหลากหลายและมีสุขภาพทั้งกายและใจที่ดี ทำให้สามารถก้าวไปสู่เป้าหมายชีวิตได้อย่างมั่นคง 1. ความสำคัญของการพัฒนาตัวเอง โลกปัจจุบันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นแทบทุกวัน ความรู้และทักษะที่เคยเพียงพอเมื่อวาน อาจล้าสมัยในวันนี้คนที่ไม่พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เสี่ยงที่จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังไม่ว่าจะเป็นในอาชีพ การเงินหรือการใช้ชีวิตประจำวัน การพัฒนาตัวเองไม่ใช่เรื่องของการเรียนรู้อย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการปรับปรุงนิสัยการจัดการอารมณ์ และการดูแลสุขภาพทั้งกายและจิตใจ การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องคือการลงทุน ที่มีผลตอบแทนสูงที่สุดเพราะมันช่วยให้เรา สามารถสร้างรายได้ต่อยอดชีวิต และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 2. เรียนรู้ทักษะใหม่ ขยายความสามารถของตัวเอง การเรียนรู้ทักษะใหม่ทำให้สมองเราไม่หยุดนิ่ง และเพิ่มโอกาสในการเติบโตในชีวิตและการงาน การเรียนรู้นี้สามารถแบ่งออกเป็นหลายด้านเช่น ทักษะด้านอาชีพ เช่นการเขียนโปรแกรม การตลาดดิจิทัล การออกแบบหรือการบริหารโครงการ ทักษะชีวิต เช่นการสื่อสารการเจรจาต่อรอง การจัดการเวลาและการวางแผนทางการเงิน ทักษะทางอารมณ์และสังคม เช่นการเข้าใจอารมณ์ตัวเอง การทำงานเป็นทีมและการสร้างเครือข่าย ตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นพนักงานการตลาด การเรียนรู้การทำคอนเทนต์ออนไลน์ หรือการใช้เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูล จะช่วยให้คุณสามารถสร้างผลงานได้ดีขึ้น และเปิดโอกาสให้ก้าวสู่ตำแหน่งสูงขึ้นในองค์กร 3. ฝึกสมอง สร้างความยืดหยุ่นและความคิดสร้างสรรค์ การพัฒนาตัวเองไม่ใช่แค่การเรียนรู้ทักษะใหม่ แต่ยังรวมถึงการฝึกสมองให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกสมองช่วยเพิ่มความสามารถในการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาและความคิดสร้างสรรค์ วิธีฝึกสมองที่ทำได้ง่ายเช่น การอ่านหนังสือหรือบทความหลากหลายเรื่อง ช่วยให้สมองได้เรียนรู้มุมมองใหม่ๆ เล่นเกมฝึกสมอง เช่นเกมปริศนาเกมคณิตศาสตร์ เรียนรู้ภาษาใหม่ การเรียนภาษาต่างประเทศช่วยพัฒนา ความจำและการคิดเชิงวิเคราะห์ การจดบันทึกและทบทวนความคิด การเขียนสิ่งที่เรียนรู้และตั้งคำถามช่วยฝึกสมองให้คิดเชิงลึก การฝึกสมองไม่เพียงช่วยเพิ่มความสามารถทางอาชีพ แต่ยังช่วยให้จิตใจเราปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลงได้ดียิ่งขึ้น 4. รักษาสุขภาพร่างกาย พลังสำหรับการพัฒนา ร่างกายที่แข็งแรงคือพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาตัวเอง การเรียนรู้และทำงานอย่างต่อเนื่องต้องใช้พลังทั้งร่างกายและจิตใจ การดูแลสุขภาพร่างกายช่วยให้เรามีพลัง และสมาธิในการเรียนรู้และทำงาน แนวทางการดูแลสุขภาพร่างกายเช่น ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เช่นวิ่งโยคะ หรือเวทเทรนนิ่งอย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน พักผ่อนเพียงพอ การนอน 7-8 ชั่วโมงต่อคืน ช่วยให้สมองและร่างกายฟื้นฟู กินอาหารที่มีประโยชน์ โปรตีนผักผลไม้ และไขมันดีช่วยให้ร่างกายทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อตรวจหาปัญหาที่อาจเกิดขึ้น และป้องกันล่วงหน้า การดูแลร่างกายเป็นการลงทุนระยะยาวที่ทำให้เรา มีพลังพร้อมเรียนรู้และพัฒนาตัวเองต่อเนื่อง 5. รักษาสุขภาพจิตใจ ความมั่นคงในชีวิต การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องไม่สามารถสำเร็จได้หากจิตใจไม่มั่นคง สุขภาพจิตที่ดีช่วยให้เรามีสมาธิมีแรงจูงใจ และสามารถจัดการกับความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีดูแลสุขภาพจิตเช่น ฝึกสมาธิหรือการทำจิตใจสงบ ลดความเครียดและเพิ่มสมาธิ บันทึกความคิดและอารมณ์ ช่วยให้เข้าใจตัวเอง และจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น มีเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ชอบ เช่นเดินเล่นฟังเพลงหรือทำงานอดิเรก สร้างเครือข่ายสังคมที่ดี คนรอบตัวที่ให้กำลังใจ และสนับสนุนช่วยให้จิตใจแข็งแรง การรักษาสุขภาพจิตใจเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้ การพัฒนาทักษะและร่างกายเพราะสมองและจิตใจที่มั่นคง จะช่วยให้เราตัดสินใจและเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 6. การสร้างนิสัยพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาตัวเองไม่ใช่เรื่องทำครั้งเดียวแล้วจบ แต่ต้องสร้างเป็นนิสัยต่อเนื่องการทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอมีค่ามากกว่าการทำสิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียว ตัวอย่างการสร้างนิสัยพัฒนาตัวเอง อ่านหนังสือวันละ 15 นาที ฝึกสมองด้วยปริศนาหรือเกมคิดวิเคราะห์วันละ 10-15 นาที ออกกำลังกายสัปดาห์ละ 3-5 ครั้ง เขียนเป้าหมายและตรวจสอบความคืบหน้าเป็นประจำ เมื่อทำอย่างต่อเนื่องสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง